สวัสดีครับ ผมคือนักฆ่า และวันนี้ผมจะมาฆ่า The King ที่อยู่ตรงนั้น ถ้าถามว่าผมเป็นใคร มันไม่สำคัญหรอกครับ มันสำคัญที่ว่า ผมจะฆ่า The King ได้หรือเปล่า เอาล่ะ โดดมาแบบเท่ๆ นะครับผม แล้วก็ยิง เรียบร้อยครับ ชนะอย่างง่ายเดียว The King ไม่ทำอะไรด้วยซ้ำ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง GG เหมือนเดิม เรียกว่าสั้นๆ ว่า GG นะครับ ขี้เกียจ แล้วก็อยู่กับตัวละครนักฆ่า ใช่ ผมก็จะเอาทุกอย่างมาสู้กับนักฆ่านักเลง แต่ผมไม่ทำแบบนี้หรอก ดูสิ มันน่าสู้ต่อสู้มาก วันนี้นักฆ่าของเราต้องมาสู้กับพวกแก๊งคนป่าถือไม้กระบองพร้อมฟาด ไม่ใส่ในเกงในนะครับผม อันนี้ใส่ในเกงในดีกว่าเยอะ เอาล่ะ มาดูกัน โห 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 โอ้โห นักฆ่าเรา มันยังโหดเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว เข้าไปเล่นเองเลย นี่ มา มา ผมเป็นผู้สร้าง ผมรู้สกิลดี แต่ตอนนี้ผมกำลังเดินอ้อมๆ เพื่อแย่ง เพื่อจะไปฆ่าเขา โอ้ย โดนลงปาก สกิลอันตรายของเขาเลยนะครับผม สกิลนี้ นักฆ่าเราอย่างตึง นักฆ่าเราอย่างตึง โอ้โห นักฆ่าเราเลือดไม่ลดเลยครับ เอาล่ะ ยิงเลย ผมไม่โดน ปะ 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 อ่ะ ไปกิน ชนะ เฮ้ย ครั้งนี้พวกเราไม่ยอมหรอก แล้วครั้งนี้เรามีพองหอก แล้วก็นักโล่ที่สามารถกันกระสุนแกได้ งั้นเหรอ ฉันก็เข้ามา โห เรือมาแล้วผม เรียกว่าฆ่าเราจะเก็บไปก่อนครับผมละ กี่ตัวไม่รู้เหมือนกัน หลายตัวอยู่ เรียบร้อย โดนยุง แต่หลบได้นะผม ดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล โอ้ โอ้ โอ้ย เอาละ แปะ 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 นี่ นี่ ตายมึง ตายไปก่อน อุ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย นักฆ่าผมเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เออ เออ นี่ โอ้ย บล็อกได้ โอ้ย เสียวเลยทีนี้ ขอเข้าไปยิงใกล้ๆ ดิ มา เรียบร้อย ต้องสองนัด โอ้ย ครั้งนี้หัวหน้าเผ่ามาเองเลยนะครับผม แหม กล้ามบึกมาพร้อมช้าง แล้วก็นักเวทมากันขโยง แล้วก็นักปาหินมาเข้าก่อนนะครับผม เพราะไงเองไม่น่าจะหลบได้ มา โอ้ย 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 นี่นะฮะ แผนวางแผนมาดีนะครับหัวหน้าเรา แต่หัวหน้าเราตายคนแรก โอ้ แมมมอธเราไม่น่าจะได้ทำอะไร โอ้ นักเวทเรายังไม่ได้ใช้สกิลเลยฮะ โอ้โห เหลือช้าง เหลือแมมมอธตัวเดียว เรียบร้อย เอา เหลือนักเวท เรียบร้อย จบเผ่าแรก เจ้านักฆ่า เจ้าจงหยุดสิ่งที่เจ้าจะทำซะ ก่อนที่เจ้าจะบาปมากกว่านี้ เจ้าจะได้ไปใช้กรรมน้อยๆ และถ้าผมไม่หยุดทำล่ะ ก็ตายไง ก็มาดิ ยิงก่อนเลย โอ้ย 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 โดน อุ้ย เก่งกันนะเนี่ยคุณ โอ้ย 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 ติด โอ้ย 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 เป็นไรเนี่ย โอ้ย เป็นไร ข้าไม่มีวันตาย ถึงเวลาที่เจ้าต้องแพ้ข้า งั้นเหรอ มา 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 ยิงด้วยตัวเองเลยเนี่ย นี่ นี่ ชนะ โอ้ ครั้งนี้โหดจริงๆ ฮะ มาทุกหัวหน้าเผ่าเลย ตั้งแต่หัวหน้าเผ่าหิน เผ่าฟาร์ม เผ่ายุคกลาง แล้วก็ซุด โอ้โห มาทุกคนนะครับผม น่าจะตึงมือนะครั้งเนี้ย มา นักฆ่าเรายิงใครคนแรกครับผม เดอะคิงครับผม โอ้ย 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 จัดการอย่างรวดเร็วเลย จัดการหัวหน้าเผ่า เฮ้ย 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 ซุด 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 ยัง ซุดอาจจะชนะ โอ้โห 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 โอ้ เมื่อกี้คุณเห็นไหม เมื่อกี้ ยิงอย่างรัว อื้อหือ อย่างรัวเลย เองสินะ หัวหน้าเผ่าที่แล้วเองที่ไม่มาแบบร่วมด้วยอะ แถมวิ เพราะข้ามั่นใจว่าแค่ลูกน้องของข้าและข้าก็สามารถจัดการแกได้ ลุย บุก ลุย บุกตะลุย ทหารม้าจิ้มดาบ ยิงให้ได้ เราต้องปลิดชีพในการในครั้งเดียว ส่วนที่เหลือยิงสนับสนุน ตอนนี้มันแทบจะครึ่งแล้ว ทหารม้าทำหน้าที่ดีที่สุด โจมตีต่อไป ตอนนี้เลือดมันใกล้ครึ่งแล้ว ขอให้เราได้ยิง เอื้อ ข้าตายแล้วนี่นา เรียบร้อย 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 พวกธนูโดน เรียบร้อย โอ้โห โมโหละ ดู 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 โอ้ ดู ดูนี่ ดู ดู โอ้ โอ้ ดูนี่ ดู โอ้ โหดแบบเมื่อกี้ยิงรัว อื้อหือ มา ยิง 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 ชนะ เฮ้อ เผ่าสุดท้ายสักที เผ่าซามูไร เจี๊ยก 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 เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะได้งั้นเหรอ ก็อยากรู้เหมือนกันจะชนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะชนะไหมเนี่ย มากันเป็นขโยงเลย มีทั้งซามูไรมาปัดกระสุนอีก ดีจริงๆ โอ้โห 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 โดน โอ้โห โดนแน่ ต้องไม่ดีๆ ต้องไม่ระวังไม่ดีๆ เรียบร้อย โดนยิงไปก่อนคนแรก จัดการมังกรก่อนอันตรายเนี่ย ตัวนี้อันตรายจริงๆ อื้อหือ โอ้โห โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อื้อหือ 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 มีแต่ไฟ อื้อหือ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย ธนูก็ยิงกันเยอะเหลือเกิน เห็นละ เห็น ไม่เห็นละ ไม่รู้อยู่ไหนเลยซ้ำ โอ้โห ตามไปอีกทีใกล้ตาย จะครึ่งนึง จะครึ่งนึงแล้ว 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 อย่าข้าได้ปืนอัลติยิงรัวนะ ปืนอัลติยิงรัวเจ้าตายแน่ โอ้ ช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย เปิดติดยิงรัว คลิปนี้จะได้จบสักที เพราะรู้สึกค้างเหลือเกิน ข้าแพ้